ในวันนี้นะครับพอจอยังอยู่กับคอนเทนต์ของการอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะครับของเกม Wuthering Waves ประจำ patch 2.6 นี้นะครับซึ่งนะครับถ้าทุกคนลองไปดูในส่วนของหน้าเว็บไซต์ทางการของทาง Wuthering Waves นะตอนนี้นะครับทุกคนจะเห็นว่ามีการอัปเดตข้อมูลนะครับเพิ่มเติมเต็มหมดเลยนะครับที่เขาไม่ได้พูดถึงใน live stream นะครับซึ่งนะครับหนึ่งในนั้นนะครับที่พอจอรู้สึกสนใจมากๆนะครับจะเป็นในส่วนของอาวุธ BP ใหม่ทุกคนนะครับก็มีการเอาข้อมูลมาให้ทุกคนเห็นเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นดาบเล็กดาบใหญ่ปืน gauntlet นะครับหรือว่า Rectifier ก็ตามว่ามีความสามารถยังไงกันบ้าง ซึ่งเดี๋ยวในวันนี้นะครับพอจอก็จะสรุปให้ฟังนะครับรวมถึงว่าในมุมมองพอจอนะครับพอจอมองว่าอาวุธพวกนี้นะครับมีความคุ้มค่ามากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็สามารถใช้งานกับใครได้บ้าง ก็เดี๋ยวเรามาคุยกันในคลิปนี้นะครับซึ่งทุกคนพร้อมกันแล้วนะครับอย่ามารอช้าดีกว่าเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ แล้วเราไปลุยพร้อมกันเลยดีกว่าครับ เรามาเริ่มต้นจากอาวุธชิ้นแรกกันนะครับกับในส่วนของตัว Feather Edge นะครับก็จะเป็นอาวุธในสายดาบเล็กเนาะอาวุธชิ้นนี้นะครับก็จะมีการแจกค่า cri rate ให้เรานะครับทั้งหมด 20%ด้วยกัน แล้วก็เวลาที่เรานะครับมีการกดใช้งานท่าไม้ตายไปใช่ไหมครับอาวุธก็จะมีการแจกค่าพลังโจมตีรวมถึงว่า damage ไม้ตายของเรานะครับก็จะแรงขึ้นเป็นเวลาทั้งหมด 15 วินาทีด้วยอาวุธชิ้นนี้นะครับพอจอต้องบอกว่ามีข้อให้เพื่อนๆได้สังเกตกันหลายจุดเหมือนกันเนาะจุดแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของการแจกค่า status ทุกคน ถ้าทุกคนลองสังเกตดีๆนะครับที่ขัด1เนี่ยจะแจกค่า status ได้น้อยมากๆคือค่าพลังโจมตีที่เราได้นะครับจะได้อยู่แค่ประมาณ 7%เท่านั้นเองแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เพื่อนๆขัดเกลาไปจนถึงขัด5นะครับค่าพลังโจมตีที่เราได้จะได้เพิ่มขึ้นมาถึง 23% ซึ่งนั่นคือประมาณ 3 เท่าของขัด1เลยใช่ไหมครับแล้วก็ในทางเดียวกันนะครับกับในส่วนของตัวท่าไม้ตายด้วยใช่ไหมครับขัด1แจกแค่ประมาณ 11%แต่ว่าพอขัด5ปุ๊บนะครับกระโดดขึ้นมา 3 เท่ากลายเป็น 3-4% เลยทันที ซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็นการแสดงให้เห็นว่านะครับอาวุธ BP นะครับในช่วงขัดต้นๆนะครับมันจะไม่ค่อยคุ้มใช้เท่าไหร่ทุกคน ถ้าเพื่อนๆอยากใช้อาวุธ BP ให้ได้นะครับเพื่อนๆต้องทำการขัดเกลาอาวุธไปเยอะๆนะครับจนถึงจุดที่กำหนดนะครับก็คือขัด 5 ขัด 4 อะไรเงี้ยถึงจะสามารถเอามาใช้งานได้ ซึ่งส่วนตัวพอจอมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ทุกคน ลองนึกภาพดูนะครับว่ากว่าที่เราจะสามารถเติม BP นะครับจนสามารถได้อาวุธขัด 5 มาได้เนี่ยนะครับมันใช้เวลานานมากเลยจริงไหมมันต้องใช้เวลาประมาณ 5 patch เต็มๆนะครับถึงจะสามารถทำได้หรือว่าบางคนนะครับก็อาจจะเติมแบบว่า BP ในรูปแบบพรีเมียมใช่ไหมครับเกมว่ามันมีพรีเมียมด้วยซึ่งในส่วนของตัว BP ที่เป็นพรีเมียมเนี่ยมันก็จะมีการแจกขัดเกลาอาวุธ BP เพิ่มขึ้นให้ด้วยใช่ไหมครับก็อาจจะลดลงนะครับจากเดิมที่ใช้ 5 patch ก็อาจจะเหลืออยู่ประมาณสัก 3 patch อะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวพอจอก็มองว่ามันก็ยังเป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างนานอยู่ดีเนาะรวมถึงว่านะครับปริมาณเงินที่จ่ายไปในการเติม BP ในแต่ละ patch เนี่ยนะครับรวมๆกันแล้วอาจจะสามารถเปิดกาชาตู้ limited จนออกทองไปเลยก็ได้จริงไหมแถมเกมนี้นะครับเวลาออกทองแต่ละทีคือการันตีอาวุธ 5 ดาวหน้าตู้แน่นอนนะครับเพราะงั้นมันดูคุ้มกว่ามากๆอะทุกคนส่วนตัวพอจอเลยไม่ค่อยชอบดีไซน์ของอาวุธ BP สักเท่าไหร่นะครับที่ว่าต้องมานั่งขัดเกลาเยอะๆนะครับถึงจะดีอะไรแบบนี้เพราะงั้นข้อแนะนำสำหรับพอจอนะครับก็มองว่าอาวุธ BP พวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นอาวุธชิ้นไหนก็ตามแหละนะครับโดยภาพรวมแล้วให้มองว่ามันเป็นของแถมไปแล้วกันเนาะอย่ามานั่งเติมนะครับเพื่อที่ว่าจะเอาอาวุธขนาดนั้นนะครับก็เก็บเอาไว้นะครับเอาไว้ในบางโอกาสได้ใช้บ้างไม่ได้ใช้บ้างอะไรเงี้ยให้เป็นลักษณะแบบนั้นไป เพราะว่าถ้ามานั่งเติมจริงๆเนี่ยสู้ไปเติมในส่วนของกาชานะครับแล้วก็ไปเปิดอาวุธจริงๆเลยเนี่ยดูคุ้มค่ากว่ามากแล้วก็อีกข้อสังเกตหนึ่งนะครับที่พอจออยากจะชี้ทุกคนเห็นนะครับก็คือถ้าทุกคนลองดูในส่วนของผลของอาวุธดูดีๆใช่ไหมครับทุกคนจะเห็นว่า ตัว perk อาวุธเนี่ยนะครับมันไม่ค่อยมีคนใช้ได้ทุกคนสำหรับอาวุธดาบเล็กนะครับก็คือกดใช้งานท่าไม้ตายไปมันได้ค่าพลังโจมตีเพิ่มขึ้นจริงนะครับซึ่งอันเนี้ยก็ใช้ได้หลาย ๆ ตัวใช่ไหมครับเพราะว่าหลาย ๆ ตัวละครที่เป็นดาบเล็กคุณก็อาจจะอยากกดไม้ตายก่อนแล้วก็ได้ค่าพลังโจมตีเพิ่มขึ้นแล้วก็เอาไปใช้ในการทำ damage เพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าตัวละครที่มี damage หลักมาจากท่าไม้ตายที่สามารถใช้ผลของด้านล่างตรงนี้ได้จริง ๆ เนี่ยนะครับสำหรับอาวุธดาบเล็กมันถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับเช่น Havoc Rover อาจหรือแดนจินอะไรเงี้ยนะครับก็พอจะมี damage ไม้ตายได้เหมือนกัน แต่ว่ามันก็มี damage ส่วนอื่นด้วยใช่ไหมครับ เช่นการชาร์จโจมตีการตีปกติการใช้งาน Resonance Skill นะครับ คือตัวละครพวกนั้นมันไม่ได้แบบโฟกัสไปที่ damage ไม้ตายแบบแท้ๆ เหมือนจี้หยานอะไรเงี้ย จี้หยานคือแบบค่อนข้างโฟกัสไปที่ Heavy Attack เลยใช่ไหมกด ulti ปุ๊บทั้ง ulti นั้นนับเป็น Heavy Attack ทั้งหมดเลย แต่ว่าตัวละครดาบเล็กนะตอนนี้นะครับมันอาจจะยังไม่ได้มีตัวละครไหนนะครับที่โฟกัส damage ไม้ตายขนาดนั้น ณ ปัจจุบันนะครับพอจอเลยมองว่าอาวุธชิ้นนี้อาจจะยังไม่ค่อยมีคนใช้ทุกคน ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับว่าอาวุธชิ้นนี้เนี่ยนะครับออกแบบมาเพื่อตัวละครในอนาคต ซึ่งถ้าทุกคนลองดูตาม drip marketing ของทาง wuwa นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามีตัวละครหนึ่งนะครับที่น่าจะเป็นตัวละครดาบเล็กใช่ไหมก็คือจะเป็นในส่วนของตัวชิสะนะครับพอจอก็เดาว่าอาวุธชิ้นนี้นะครับก็น่าจะถูกออกแบบมาเพื่อให้ชิสะสามารถหยิบไปใช้งานได้ ส่วนว่าจะจริงไหมนะครับหรือว่าจะใช้งานได้ดีแค่ไหน อันนี้ก็คงต้องรอดูกันอีกทีนะครับแล้วก็อาจจะเป็นไปได้ว่าจริงๆแล้วชิสะอาจจะไม่ใช่ตัวละครดาบเล็กก็ได้จริงไหมคือว่าเขาจะออกแบบตัวละครมาก็ได้นะครับคือตัวละครหัวแดงยังสามารถเป็นตัวละครไฟฟ้าได้เลยใช่ปะหรือว่าตัวละครอย่าง iuno ซึ่งเป็นตัวละครหัวสีน้ำเงินอะไรเงี้ยอาจจะดูเป็นน้ำน้ำแข็งหรือเปล่าก็เป็นตัวละครธาตุลมซะอย่างนั้นใช่ปะเพราะงั้นก็อะไรต่างๆนานาก็สามารถเกิดขึ้นได้กับเกมนี้นะครับก็ได้แต่คาดเดาทุกคนก็อาวุธสำหรับอาวุธชิ้นนี้นะครับส่วนตัวพอจอมองว่าอาจจะดูไม่ได้คุ้มขนาดนั้นหรือเปล่าเพราะว่าณตอนนี้ก็อาจจะยังดูไม่ได้มีคนใช้งานได้รวมถึงว่าณปัจจุบันนะครับเรามีอาวุธอย่างตัว Amulet of Genesis ด้วยซึ่งเป็นอาวุธดาบเล็กนะครับที่ทรงพลังมากๆมีหลายตัวละครมากนะครับที่สามารถหยิบอาวุธชิ้นนั้นไปใช้งานได้คือขนาดตัวละคร Scale HP อ่ะอย่างในส่วนของตัว คาเดเทียนะครับยังใช้อาวุธชิ้นนั้นได้เลยเพราะงั้นนะครับอาวุธชิ้นนี้พอจอมองว่าดูไม่ได้คุ้มค่าในการแลกมาใช้งานขนาดนั้นเนาะอาวุธต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของออริเอตนะครับซีนิสนะครับก็เป็นอาวุธสายดาบใหญ่นะครับอาวุธชิ้นนี้นะครับก็จะมีการแจกค่า Critical Damage นะครับให้กับผู้สวมใส่ทั้งหมด 40% ด้วยกันนะครับก็นับว่าเป็นอาวุธ4ดาวอันแรกเลยนะครับที่มีการแจกค่า Critical Damage ให้กับผู้สวมใส่ใช่ไหมรวมถึงว่าตัว perk อาวุธนะครับก็คือเวลาที่เรามีการกดใช้งานท่าไม้ตายไปค่าพลังโจมตีของเรานะครับก็จะเพิ่มขึ้นรวมถึงว่า Heavy Attack Damage Bonus นะครับก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับก็ลักษณะคล้ายๆกับดาบเล็กทุกคนเพียงแต่ว่าเปลี่ยนนะครับในส่วนของออปรองใหม่ให้กลายเป็นค่า Critical Damage รวมถึงว่าเปลี่ยนนะครับการ buff damage ไม้ตายนะครับให้กลายเป็นการชาร์จโจมตีแทนนั่นเองทุกคนก็ณปัจจุบันนะครับก็ต้องบอกว่าอาวุธชิ้นนี้นะครับก็มีตัวละครบางตัวเหมือนกันนะครับที่สามารถหยิบไปใช้งานได้ใช่ไหมตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆเลยก็คือจะเป็นในส่วนของตัวจี้หยานนะครับจี้หยานเป็นตัวละครที่เพื่อนๆกดไม้ตายไปนะครับก็เป็นตัวละคร Scale Attack นะครับก็ได้ค่าพลังโจมตีตรงนี้มาก็ถือว่าดีใช่ไหมครับรวมถึงว่าหลังกดไม้ตายไป damage หลักของตัวจี้หยานในช่วงนั้นเนี่ยก็จะมาจากในส่วนของ Heavy Attack ด้วยนะครับก็ได้รับ buff ตรงนี้ไปก็ทำให้ damage ตรงนั้นเนี่ยแรงขึ้นเพราะงั้นก็น่าจะเป็นอาวุธชิ้นหนึ่งเลยใช่ไหมที่สามารถหยิบไปใช้งานกับตัวของจี้หยานได้ แต่ว่าส่วนตัวพอจอต้องบอกว่าหลังจากที่พอจอลองไปคำนวณได้เล่นดูนะครับอาวุธชิ้นนี้นะครับโดยภาพรวมแล้วต่อให้เพื่อนๆทำขัด 5 มาแล้วก็ตามนะครับ damage ที่เพิ่มขึ้นมานะครับมันเพิ่มขึ้นมาจากอาวุธที่เป็นสายฟรี อย่างในส่วนของดาบเลเซอร์ก็คืออาวุธจากตู้ถาวรนะครับแค่ราวๆประมาณสัก 3-5%เท่านั้นเองทุกคนคือมันไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับเหตุผลหลักเป็นเพราะว่าเรื่องของ base ATK ทุกคนคืออย่างที่พอจอบอกไปในช่วงคลิปที่แล้วเลยใช่ไหมพอจอเป็นห่วงว่าถ้าเป็นอาวุธ BP นะครับยังคงเป็นลักษณะเหมือนเดิมอยู่ก็คือเป็นอาวุธสาย damage นะครับสุดท้ายแล้วมันจะติดปัญหาเดิมก็คือเรื่องของ base ATK ของอาวุธที่ค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับอาวุธ 5 ดาวหลายๆชิ้นนะครับคืออาวุธ 5 ดาวหลายๆชิ้นในเกมนี้นะครับ base attack มันจะกระโดดขึ้นไปประมาณแบบ500 เกือบ 600 ใช่ไหมแต่ว่าอาวุธ4ดาวนะครับมันจะอยู่ราวๆประมาณสัก 300ถึง400 ซึ่งมันต่างกันเกือบ 200 นะครับมันก็เลยทำให้ต่อให้ perk อาวุธด้านล่างตัวนี้มันจะดีขนาดไหนก็ตาม แต่สุดท้ายแล้วด้วย base ATK ของอาวุธที่ค่อนข้างต่ำเนี่ยมันก็เลยทำให้ damage ที่ออกมามันอาจจะดูไม่ได้น่าประทับใจขนาดนั้นนั่นเองเนาะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเหมือนกันนะครับแต่อะไรก็ดีส่วนตัวพอจอก็มองว่าอาวุธชิ้นนี้มันก็พอมีข้อดีเหมือนกันทุกคน อย่างในส่วนของตัวดาบเลเซอร์ใช่ไหมครับที่เป็นอาวุธตู้ถาวรเนี่ยมันเป็นดาบที่แจกเป็นค่าพลังโจมตีให้กับเราใช่ไหมเพราะงั้นในแง่ของการทำค่า status ต่างๆเนี่ยมันจะทำได้ยากเพราะมันไม่แจกค่า critical ให้เราเลย แต่พอเป็นอาวุธ BP ปุ๊บนะครับมีการแจกค่า critical ให้เราด้วยมันก็จะสามารถทำค่า status ได้ง่ายขึ้นนะครับ damage อาจจะใกล้เคียงกันก็จริงแต่ว่าในแง่ของการฟาร์มของอาจจะง่ายขึ้นกว่าเยอะอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็มีตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับที่พอจอมองว่าก็อาจจะสามารถหยิบอาวุธชิ้นนี้มาใช้งานได้เหมือนกันทุกคนก็น่าจะเป็นในส่วนของตัว augusta นะครับคือตอนนี้ทาง Official ก็ยังไม่บอกหรอกเนาะว่า augusta เป็นตัวละครที่ damage หลักมาจาก Heavy Attack หรือเปล่านะครับหรือว่าจะมาจากส่วนอื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พอจอมองว่าน่าจะสามารถใช้งานได้เพราะว่าถ้าลองดูจากในส่วนของตัว buff TOA ใช่ไหมครับหรือว่า buff ในส่วนของ Whispering Waves นะครับทั้ง 2 อันนั้นนะครับมันจะมี buff ที่เล่นเกี่ยวกับเรื่องของ Heavy Attack ทั้งคู่เลยแถมมีการ buff เรื่องของ Electro Damage ด้วยนะครับซึ่งมันเข้ากับ augusta มากๆพอจอก็เลยเดาว่า augusta ก็น่าจะเป็นตัวละครหนึ่งนะครับที่มี damage หลักมาจากในส่วนของ Heavy Attack ใช่ไหมครับก็น่าจะสามารถหยิบอาวุธชิ้นนี้ไปใช้งานได้ แต่ว่าพอจอก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะนะครับว่าอาวุธชิ้นนี้มันจะดีกับในส่วนของตัว augusta มากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่าถ้าลองดูจากในส่วนของจี้หยานใช่ไหมจี้หยานเนี่ยเป็นตัวละครที่ชัดเจนมากว่า damage หลักมาจาก Heavy Attack นะครับแต่ว่าพอคำนวณ damage ออกมาปุ๊บนะครับที่ขัด 5 อยู่ในเกณฑ์ที่ใกล้เคียงกับอาวุธสายฟรีเพราะงั้นสำหรับ augusta ก็ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรมากเนาะก็น่าจะคล้ายๆกันก็คือแรงใกล้เคียงกับอาวุธสายฟรีนั่นแหละเพียงแต่ว่าเราอาจจะสามารถทำ status ได้ง่ายกว่าเพราะว่ามันแจกค่า critical damage ให้กับเราเท่านั้นเองนะครับ อาวุธต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของตัว Solar Flame ทุกคนก็คือจะเป็นในส่วนของปืน pistol นะครับอาวุธชิ้นนี้นะครับจะมีการแจก crit rate ให้กับเรานะครับแล้วก็ผลของอาวุธอันนี้ค่อนข้างที่จะ unique มากๆนะครับคืออาวุธชิ้นอื่นมันจะเป็นเรื่องที่ว่าเรากดไม้ตายใช่ไหมแล้วก็ได้ค่าพลังโจมตีเพิ่มขึ้นไปเลย แล้วก็อาจจะได้เรื่องของ damage bonus นะครับของสักท่าหนึ่งอะเพิ่มขึ้นนะครับง่ายๆใช่ไหมแต่ว่าอาวุธชิ้นนี้นะครับมันจะมีการเก็บ stack ด้วยนะครับก็คือเวลาที่เพื่อนๆนะครับทำการโจมตีปกติหรือว่า heavy attack นะครับอาวุธมันก็จะค่อยๆ มีการเก็บ stack เนาะโดยสามารถเก็บ stack ได้สูงสุดทั้งหมด 4 ชั้นด้วยกันนะครับแล้วก็แต่ stack นะครับมันก็จะมีการเพิ่มค่าพลังโจมตีให้ผู้สวมใส่นะครับทั้งหมด 7%ด้วยกัน แล้วก็ในส่วนของ Heavy Attack นะครับก็จะมี damage ที่เพิ่มขึ้นด้วยอีก 7%ด้วยกันทุกคน เพราะงั้นรวมๆแล้วนะครับถ้าเราเก็บ stack ได้ครบจริงๆนะครับค่าพลังโจมตีของเรานะครับก็จะเพิ่มขึ้นประมาณ 29%นะครับรวมถึง Heavy Attack ของเรานะครับก็จะมี damage ที่เพิ่มขึ้นประมาณ 29%ด้วยกันนั่นเองเนาะซึ่งถ้าทุกคนลองนึกถึงตัวละครปืนณปัจจุบันนะครับณตอนนี้ก็ไม่ได้มีตัวละครไหน นะครับที่เล่นเกี่ยวกับเรื่องของ Heavy Attack จริงไหมเออนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรอะชิเซียใช่ไหมชิเซียก็เป็น Basic Attack หรือว่าเป็นในส่วนของ Resonance Skill ซะเยอะใช่ไหมครับ อัลโตเหรอ ไม่มีใครเล่นอัลโตมั้ง <laughs> แล้วก็อาจจะเป็นโมเตอร์ฟี่โมเตอร์ฟี่ก็เป็น damage ไม้ตาย ก็ไม่ได้มีเรื่องของ Heavy Attack เหมือนกันนะครับ เพราะงั้นณปัจจุบันอาจจะยังไม่มีคนที่สามารถหยิบไปใช้งานได้จริงๆ ทุกคน ก็อาจจะเป็นตัวละครในอนาคตนะครับ ซึ่งก็ถ้าให้เดาก็น่าจะเป็นกาไบนาใช่ไหมเออนะครับก็ในตัวละครที่เป็น Drip Marketing มาก็น่าจะมีกาไบนาตัวเดียวนี่แหละนะครับที่เป็นอาวุธที่เป็นตัวละครที่ถือปืนเออก็น่าสามารถใช้งานอาวุธชิ้นนี้ได้หรือเปล่านะครับเพราะงั้นก็อาจจะแปลว่านะครับกาไบนาอาจจะเป็นตัวละครที่เล่นเกี่ยวกับเรื่องของHeavy Attack ด้วยเออนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอาวุธที่น่าสนใจประมาณนึงเหมือนกัน แต่ถามว่าพอจอแนะนำให้แลกอาวุธชิ้นนี้มาไหมก็พอจออาจจะไม่แนะนำแล้วกันมั้งเออเพราะว่าในส่วนของอาวุธจากตู้ถาวรเนี่ยนะครับมันมีอาวุธชิ้นหนึ่งก็คือ Static Mist ใช่ไหมครับ ซึ่งเป็นอาวุธปืนเหมือนกัน base stat เนี่ยก็สูงกว่าแน่นอนนะครับ ค่าพลังโจมตีcri rate ที่ได้นะครับเยอะกว่าแน่นอน แล้วก็ตัวอาวุธมีการแจกค่าพลังโจมตีด้วยนะครับ เพราะงั้นโดยภาพรวมแล้วเนี่ยยังไงซะอาวุธพวกนั้นมันดูน่าจะคุ้มค่ามากกว่าการแลกอาวุธอันนี้มาใช้งานอยู่แล้วนะครับ เพราะงั้นส่วนตัวพอจอก็อาจจะไม่ค่อยแนะนำให้แลกมาเท่าไหร่นะอ่ะต่อมานะครับจะเป็นอาวุธสาย gauntlet ทุกคนก็คือจะเป็น Aether Strike นะครับซึ่งอันนี้ส่วนตัวพอจอค่อนข้างงงนิดนึงนะครับว่าทำไมคุโระถึงทำอาวุธชิ้นนี้ออกมาเออมันค่อนข้างแปลกอ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับก็คือเป็นอาวุธที่มีการแจกค่า critical damage ให้เรานะครับแล้วก็เวลาที่เรามีการกดใช้งานท่าไม้ตายไปใช่ไหมครับก็จะได้ค่าพลังโจมตีเพิ่มขึ้น รวมถึงว่าก็จะได้ Resonance Revelation เพิ่มขึ้นนะครับก็แน่นอนแหละก็คือเป็นอาวุธที่เล่นเกี่ยวกับเรื่องของการกดไม้ตาย แล้วก็ตัวละครที่สามารถใช้งานได้ก็แน่นอนนะครับว่าจะเป็นตัวละครที่มี damage หลักมาจากResonance Revelation นะครับแต่ว่าที่พอจอค่อนข้างแบบงงนะครับว่าทำอาวุธชิ้นนี้ออกมาทำไมเนี่ยเป็นเพราะว่าถ้าทุกคนลองไปดูอาวุธ BP เก่านะครับทุกคนจะเห็นว่ามันคล้ายๆกันเลย <laughs> ใช่ปะก็คือเป็นอาวุธที่มีการแจกค่า critical เหมือนกัน แล้วก็มีการแจก damage bonus ที่เป็นท่าไม้ตายเหมือนกัน <laughs> มันคล้ายกันมาก โอเคแหละเงื่อนไขในการใช้งานมันอาจจะดูต่างกันก็จริงแหละนะครับ อันนี้มันคือกดไม้ตายแล้วก็ได้ใช่ไหมครับ แต่ว่าของ BP เก่ามันคือกด Resonance Skill แล้วถึงได้ใช่ไหมแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็คือการ buff damage ไม้ตายเหมือนกันนะเออสุดท้ายคุณก็จะเอาอาวุธชิ้นนี้ไปใช้งานกับตัวละครที่มี damage หลักมาจากไม้ตายคล้ายๆกันเออเพราะงั้นมันก็เลยค่อนข้างจะแปลกนิดนึงนะครับว่าทำไมถึงทำอาวุธที่ความสามารถคล้ายกันได้ขนาดนี้เออใช่ไหมเพราะงั้นแบบว่าบางทีคุณเติม BP มาก็จะแบบเออเอาอันไหนดีวะเอออันนี้ก็ Liberation อันนี้ก็ Liberation มันก็เหมือนเหมือนกันเพราะว่าอะไรเงี้ยมันก็จะแบบไม่ได้มีความแตกต่างอะไรขนาดนั้น คือถ้าออกแบบอันนึงเป็น Liberation ใช่ไหมครับ อีกอันนึงเป็น Heavy Attack อะไรเงี้ย ก็อย่างน้อยอาวุธชิ้นใหม่ก็สามารถใช้งานกับตัวของล็อกเซียได้ เออประมาณนี้นะครับอ่ะทุกคนคิดยังไงนะครับก็ลองบอกพอจอไว้ใต้คลิปดูแล้วกันนะครับอ่ะก็แน่นอนนะครับว่าอาวุธชิ้นนี้จะเหมาะกับในส่วนของตัวชางลี่เหยาแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นตัวละคร gauntlet ที่เล่นเกี่ยวกับเรื่องของ damage ไม้ตายอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งตัวละครที่พอจอมองว่าอาจจะเป็นตัวละครตัวหนึ่งนะครับที่สามารถหยิบไปใช้งานได้น่าจะเป็น iuno นะครับเพราะ iuno เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าเป็นตัวละครธาตุลมเนาะแล้วก็ถ้าทุกคนลองดูในส่วนของ Echo ใหม่นะครับอย่างตัวของ อะไรนะ Lady of the Sea ใช่ไหมทุกคนจะเห็นว่ามันเป็น Echo นะครับที่ buff damage ธาตุลมให้แรงขึ้น ซึ่งก็น่าจะออกแบบมาให้กับตัวละครธาตุลมใน patch นี้ก็คือ iuno ใช่ไหมครับ แล้วก็เซตนี้นะครับก็ยังมีการแจกในส่วนของ damage ไม้ตายเพิ่มขึ้นด้วย ก็น่าจะแปลว่า iuno อาจจะเป็นตัวละครตัวหนึ่งนะครับที่ใช้ damage ไม้ตายเป็น damage สำคัญของตัวละครนะครับก็พอจอก็เลยมองว่าในเมื่อเป็นตัวละครธาตุลมเป็นตัวละคร damage ไม้ตาย ก็น่าจะสามารถใช้งานอาวุธชิ้นนี้ได้นะครับเพราะว่าก็เป็นอาวุธที่มีการแจกเรื่องของ damage ไม้ตายเหมือนกันนั่นเองนะครับแล้วก็อาจจะเป็นการสื่อไกลๆเหมือนกันนะครับว่าสำหรับใครก็ตามที่เปิดประจำตัวชางลี่เหยามาแล้วนะครับอาวุธชิ้นนั้นนะครับเพื่อนๆก็อาจจะสามารถส่งต่อไปให้กับ iuno ใช้งานได้เหมือนกันด้วย เพราะว่าอาวุธประจำตัวชางลี่เหยาก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการ buff damage ไม้ตายให้แรงขึ้นเหมือนกันอะไรแบบนี้นะครับก็เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆเอามาถึงอาวุธชิ้นสุดท้ายกันแล้วนะครับกับในส่วนของตัว Radiant Dawn นะครับซึ่งเป็นประเภท Rectifier นะครับอาวุธชิ้นนี้จะค่อนข้างมีความเฉพาะทางประมาณหนึ่งทุกคน ส่วนว่าเฉพาะทางยังไงนะครับเดี๋ยวพอจอพูดให้ฟังแล้วกันนะครับเอามาลองดูผลของอาวุธกันอาวุธนะครับจะมีการแจกค่า Critical Damage ให้ผู้สวมใส่นะครับรวมถึงว่าเวลาที่เรานะครับมีการกดใช้งาน Resonance Skill ไป ค่าพลังโจมตีของเรานะครับก็จะเพิ่มขึ้นรวมถึง Basic Attack Damage ของเรานะครับก็จะมี Damage ที่เพิ่มมากขึ้นด้วย โดยเพิ่มขึ้นอย่างละ 28.8% ด้วยกันนะครับก็ตัวละคร Rectifier นะครับที่มี damage หลักมาจาก Basic Attack นะครับก็ถือว่าเยอะประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับก็จะมี Cantera นะครับตัวละครนั้นก็เป็น damage หลักมาจาก Basic Attack ใช่ไหมครับหรือว่าตัวของเจ้อจือนะครับตัวละครนี้ก็มี damage หลักมาจาก Basic Attack เหมือนกันแถมทั้งสองตัวละครนะครับไม่ว่าจะเป็น Cantera หรือว่าทั้งในส่วนของเจ้อจือก็ตามนะครับจะมี combo การใช้งาน Resonance Skill ทั้งคู่เลยก็หมายความว่าสามารถใช้งานอาวุธชิ้นนี้ได้แน่นอนนะครับแค่ว่าที่พอจอบอกว่าอาวุธนี้ค่อนข้างที่จะเฉพาะทางประมาณนึงนะครับมันเป็นเพราะว่าถ้าทุกคนลองเทียบนะครับอาวุธ BP ใหม่อันนี้นะครับกับ BP เก่านะครับที่เป็น Augment นะครับทุกคนจะเห็นว่า BP เก่านะครับค่อนข้างที่จะมีความทั่วไปมีความ versatile มากกว่าเยอะเลยใช่ไหมเพราะว่าขอแค่ว่าเรากดไม้ตายไปใช่ไหมครับค่าพลังโจมตีของเราก็จะเพิ่มขึ้นไปเลยนะครับนั่นหมายความว่าขอแค่ว่าตัวละครที่สวมใส่นะครับเป็นตัวละครที่สเกลตามค่าพลังโจมตี จะเป็นตัวละครที่ damage หลักมาจาก Basic Attack ก็ได้นะครับ Resonance Skill ก็ได้ damage ไม้ตายก็ได้นะครับก็คือสามารถใช้งานได้ทั้งหมด ในขณะที่ถ้าเป็น BP ใหม่เนี่ยนะครับคนที่สามารถใช้งานได้จริงๆ ก็จะเป็นตัวละครที่ต้องมี damage หลักมาจาก Basic Attack เท่านั้นอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับมันก็เลยดูมีความเฉพาะทางมากกว่า ส่วนตัวพอจอก็เลยมองว่าสำหรับใครก็ตามนะครับที่จะแลกBP นะครับเป็น Rectifier มาใช้งานเนี่ยนะครับการแลก BP เก่าอาจจะดูคุ้มค่ามากกว่าเนาะเพราะว่ามันสามารถใช้งานได้หลายคนมากกว่านะครับแล้วก็อาวุธชิ้นนี้นะครับก็อาจจะเป็นการแอบบอกใบ้เราเล็กๆใช่ไหมครับว่าตัวละคร Rectifier ในอนาคตนะครับก็น่าจะเป็นตัวละครที่มี damage หลักมาจาก Basic Attack ใช่ไหมซึ่งตัวละครที่เหลืออยู่นะครับถ้าทุกคนลองดูตาม roster ที่ขึ้นบนหน้าจอใช่ไหมครับ augusta เรารู้แล้วว่าเป็นตัวละครดาบใหญ่ใช่ไหม iuno เป็นตัวละคร gauntlet กาเบน่าเป็นตัวละคร pistol นะครับแล้วก็ชิสะน่าจะเป็นตัวละครดาบเล็กแหละ ไม่น่าจะผิดโผหรอกเนาะนะครับแล้วก็เพราะงั้นนะครับในส่วนของตัวชิวหยวนก็น่าจะเป็นตัวละคร Rectifier นะครับแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีใครบอกใช่ไหมครับว่าทุกคนจะต้องมีอาวุธที่ต่างกัน มันก็อาจจะแปลว่าชิวหยวนอาจจะเป็นตัวละครดาบใหญ่เหมือน augusta ก็ได้ หรือว่าบางทีนะครับ wuwa อาจจะออกแบบพิสดารนะครับแบบชิสะถือดาบอยู่ทนโทนะครับเป็นตัวละครถือปืนซะอย่างนั้นนะครับกลายเป็นว่าชิวหยวนเป็นตัวละครถืออะไรนะ ถืออะไรวะถือดาบเล็กแทนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปได้นะครับเพราะงั้นก็ ก็ได้แต่คาดเดา <laughs> ได้แต่คาดเดาจริงๆนะครับแต่ว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆก็เราก็น่าจะแปลว่าชิวหยวนน่าจะเป็นตัวละครที่เล่นเกี่ยวกับเรื่องของ Basic Attack นะครับแล้วก็สำหรับใครก็ตามที่มีอาวุธของเจ้อจื่ออยู่นะครับก็น่าจะสามารถหยิบมาใช้งานกับตัวของชิวหยวนได้นะครับก็จบไปแล้วนะครับกับในส่วนของ BP ใหม่นะครับทั้ง 5 ชิ้นทุกคนก็ต้องบอกว่าทุกอันนะครับน่าสนใจหมดเลยเพียงแต่ว่าส่วนตัวพอจอไม่ค่อยชอบดีไซน์ในเรื่องที่ว่าต้องขัดเกลาสูงๆถึงจะสามารถใช้งานได้นะครับพอจอมองว่าขัดแรกกับขัดต้นเนี่ยไม่ใช่สิขัดแรกกับขัดท้ายเนี่ยมันควรที่จะใกล้เคียงกันหน่อยคือถ้าคูโรไม่อยากให้ damage มันเพิ่มมากกว่านี้นะครับคุณ fix ขัดท้ายไว้ที่เท่าเดิมก็ได้ก็คือ 28% ใช่ไหมแล้วก็ในส่วนของขัดต้นนะครับก็อาจจะเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ประมาณสัก 18% อะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยๆซอยนะครับให้มันอยู่ในให้ขัด2ขัด3ขัด4เนี่ยมันอยู่ในช่วงประมาณ18ถึง28 แทนที่จะเป็น9ถึง28มันจะดูแบบว่าคุ้มค่ามากกว่า ผมก็สามารถที่จะแบบว่าแลก Rectifier นะครับมาสักขัด3อะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะไปเปลี่ยนไปเป็นแลกเป็นในส่วนของปืนมาสักขัด3เหมือนกันอะไรเงี้ยมันก็จะได้สามารถ manage ทรัพยากรได้ดีมากขึ้นเนาะแล้วก็4ดาวมันจะได้มีความน่าใช้มากขึ้นไม่เหมือนปัจจุบันที่ว่าสามารถใช้งานได้แค่หลักๆก็คืออาวุธประเภท support ใช่ไหมครับถ้าอยากเป็นอาวุธสาย damage ก็ต้องอาวุธ5ดาว limited หรือไม่งั้นก็ต้องเป็นอาวุธ5ดาวถาวรอะไรเงี้ยทางเลือกมันจะได้มีความหลากหลายมากขึ้นเนาะส่วนว่าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับคิดเหมือนพอจอหรือเปล่านะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกพอจอไว้ใต้คลิปได้นะครับส่วนในคลิปนี้พอจอขอตัวลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ
ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะเวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดกันเพื่อนๆนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปอย่าลืมติดตามรับชมกันนะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วกันครับ